คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตมันเหมือนมีสองด้าน ด้านหนึ่งคือดาวแห่งความสำเร็จที่ผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า คว้าโอกาส สร้างชื่อเสียง อีกด้านหนึ่งก็คือดาวถ่วงกรรม ที่คอยฉุดรั้ง ดึงเรากลับไปสู่จุดเดิม ความผิดพลาด ความเจ็บปวด มันเหมือนเรากำลังวิ่งแข่งกับตัวเอง เมื่อเช้านี้ฉันนั่งสมาธิ แล้วก็เห็นภาพตัวเองกำลังเดินอยู่บนเชือกเส้นบางๆ มือข้างหนึ่งถือถ้วยรางวัล อีกข้างหนึ่งคือหินก้อนใหญ่ ทำไมต้องแบกมันไว้ด้วยล่ะ ฉันถามตัวเองในใจ คำตอบที่ได้คือ เพราะทั้งสองอย่างนี้มันคือส่วนหนึ่งของฉัน ความสำเร็จก็สอนให้ฉันรู้จักคุณค่า ความผิดพลาดก็สอนให้ฉันรู้จักเติบโต ทำยังไงให้ balance หรอ ง่ายๆเลย ยอมรับ ยอมรับว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ ยอมรับว่าเราทำผิดพลาดได้ และยอมรับว่าเราคู่ควรกับความสุข ปล่อยมือจากหินก้อนนั้นบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องปล่อยทั้งหมด แค่ให้มันเบาลง แล้วถ้วยรางวัลในมือคุณ มันจะเปล่งประกายเจิดจ้ากว่าที่เคย ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มาเดินทางค้นหาความหมายชีวิตไปด้วยกันนะ กดติดตามไว้ เราจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ